ลูกทุ่งหนุ่มอารมณ์ดี แม็ก วัชรพล ผลิตผลจากค่ายข้าวสารแลนด์ ปล่อยเพลงรักสุดอบอุ่น ให้ความคิดถึงมันทำงานจากปลายปากกา เทพพอใจ เรียบเรียงโดยกั้ง ปืนต่อที่สำคัญเพลงนี้ แม็กเป็นโปรดิวเอง เลือกนักแต่งเพลง คนเรียบเรียง และดีไซน์การร้องเองไว้ เนื้อหาเพลงจะพูดถึงคนรักที่คิดถึงกันตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ต่างฝ่ายต่างก็คิดถึงกันเสมอ ให้ความคิดถึงมันทำงานตลอดเวลานั่นองอแม็ก วัชรพลดีไซน์การร้องเป็นแนวบีท แต่เป็นบีทอีสาน ออกจังหวะแรปเปอร์หน่อยๆผสมผสานกับดนตรีอีสานพิณแคนโหวตได้อย่างมีสีนออีกหนึ่งสิ่งที่แม็กภูมิใจนำเสนอสุดๆ ก็คือนางเอก MV น้ำตาลตาแป๋วนะ ชื่อดังนั่นองอตอนที่แม็กรู้ว่า พี่น้ำตาลจะมาเป็นนางเอก MV ดีใจ ตื่นเต้นมาก ผมติดตามช่อง TikTok ของพี่เขามานานแล้ว พี่น้ำตาลเป็นคนน่ารัก เป็นกันเอง มีความสุขในการถ่าย MV เพลงครั้งนี้ มากบอฝากเพลง ให้ความคิดถึงมันทำงานด้วยครับ แฟนๆชมความน่ารักของนางเอก MV ฟังเพลงนี้ได้ทางช่อง YouTube ข้าวสารแลนด์ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยบอผอมอแม็ก วัชรพล ลูกทุ่งอินดี้มาแรงกล่าว ปิดข่าวข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพศข่าว บันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่ง